ท่านผู้ชมครับว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอคุยนิดนึงนะคะเรื่องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้อความที่ระบุว่าจะคืนเงินให้ตามสัญญา อาจจะทำให้หลายคนไปเข้าใจว่าเหมือนจะได้เงินคืนซึ่งขอยืนยันว่าเงิน 100 บาท
ทันตแพทย์ที่หนีทุนนะคะไม่อยากเกาะกระแสไม่ได้อะไรนะแต่คือเป็นคนที่แบบว่า
อีหมดจ่ายค่าสัญญาผ่าตัด
เรื่องเงินเรื่องทองนี่ต้องเป๊ะต้องอะไรนิดนึงแต่คือว่าอย่างนี้ไม่ผ่านค่ะ
เหมือนกับที่ทันตแพทย์หญิงหนีทุนคนนี้พูดมา 10 ปี
คุณแบบได้ ทุนมาเรียนคุณก็น่าจะกลับไปใช้นะคะในเมื่อคุณไม่สามารถที่แบบว่าไม่อยากกลับไปใช้
ว่าจะใช้เงินคืนให้แต่ยังไม่ได้ คุณหมอเผด็จบอกกับเรานะครับว่าทันตแพทย์หญิงหนีทุนคนนี้ถ้าจริงใจจะใช้เงินคืนทั้งหมด
คุณก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้นะคะว่าจะต้องชดใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่ใช่ให้คนอยู่ที่หลังคนเซ็นค้ำประกันตรงนี้มารับผิดชอบต่างๆนานา
ต้องมีหลักฐานรับรองเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าการทำสัญญาที่จดหมายสารรับรอง
พูดง่ายๆค่ะ เด็กที่เขากู้ยืมเงินกยศเขายังใช้เลยค่ะ
และมีผลบังคับ
คนเพื่อนหลาย ๆ คนที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะตรงนี้ก็เขาก็
นี้ตนกับผู้ค้ำรายอื่นจึงสบายใจ การเซ็น
ส่งเงินกลับไปใช้หนี้ค่ะ
ทำสัญญาลอยๆแบบนี้คงมีเจตนาเพื่อลด
กยศเข้าใจว่าคุณอาจจะทำการพยายามจะหาเงินตรงนี้มาใช้ แต่ก็
เดี๋ยว
คุณไม่น่าให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่เซ็นรับรองซึ่งมีคนหนึ่งก็เป็นอาจารย์ของคุณด้วยนะคะ
ในประเด็นนี้ผมย้ำว่ายังไม่พูดถึง
ตรงนี้ที่ต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ
คนอื่นที่เซ็นค้ำประกันไปยืนยันใช่ไหมครับว่ายังไม่ได้รับการติดต่อก็เหมือนกับ คุณหมอเผด็จนี่แหละ
ใช่ค่ะ มีรองหัวหน้าแพทย์ทันตกรรมเด็กท่านหนึ่งนะคะทันตแพทย์อ๋องวชิรเวชนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของผู้เซ็นค้ำประกันสัญญานี้นะคะ
ฟังข่าวแล้วมันขึ้นแทนเข้าใจไหมคะ คือคนก็ไปสืบเนาะว่าบ้านนางอย่างนั้นอย่างนี้ราคาแค่นี้เงิน
ยืนยันว่าไม่เคยได้รับการติดต่อมาจากทันตแพทย์หญิงหนีทุนคนนี้
เดือนนาง โน่นนี่นั่น
แล้วก็ไม่เคยมีการตกลงกันมาก่อน
เห็นไหม
ว่าให้ผู้ค้ำประกันจ่ายเงินไปก่อนแล้วจะมาใช้คืนในทีหลัง
แล้วใครจะมาใช้ใครจะ
ส่วนที่มีการโพสต์จดหมายว่าจะมีการชดใช้เงินคืนเนี่ยค่ะ
มันไม่ถูกต้องอ่ะบอกว่าให้ใช้เงินก่อนอีบ้า
ท่านนี้เนี่ยก็บอกว่า
หล่อนก็ต้องหาเงินสิมาจ่ายให้เขา
จดหมายที่คุณหมอเผด็จโพสต์นี่แหละ
จะไม่ให้เขาใช้ก่อนยังไงแล้วเขาจะได้รับอะไรการันตีของหล่อน
มีชื่อไลฟ์สดด้วยค่ะว่าตัวเธอก็มีชื่ออยู่ในจดหมายนี้ด้วยก็จริงไม่ได้มีการพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะจึงยืนยันว่าเธอไม่เคยได้รับ
หล่อน อาจจะไม่กลับเมืองไทยอีกก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะทำยังไงตรงนี้มันไม่ผ่านนะคะ ในคุณเรียนสูงก็จริง
คุณหมอเผด็จยังบอกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ล่าสุดถึงประเด็นการเสีย
แต่ตรงนี้ความรับผิดชอบแล้วก็สามัญสำนึก มันขาดหายไปหรือเมื่อคุณเห็นช่องทางการทำมาหากินในอเมริกา
มหิดล
อุ๊ย
ผมเชื่อว่าหลายคนก็มีความสงสัยว่า
เงินดีโน่นนี่นั่นแต่คุณก็อย่าลืมว่าคุณได้สร้างปัญหาอะไรไว้ข้างหลังตรงนี้ค่ะ
ทำไม ผ่าตัดไหม มีการขอลาออกย้อนหลังหลายเดือน
คุณต้องดูไว้ด้วยค่ะไม่ใช่ว่าทิ้งขี้ให้คนอื่นต้องรับผิดชอบแล้วก็ตัวเองมาเสพสุขมีความสุขในหน้าที่การงานอุ้ย
มีการลาออกที่จะเป็นหนี้ทุน แม้มหาลัยมหิดลจะยืนยันจากการเป็นกพทั้งสองยกเลิกการลาออก
ตรงนี้ค่ะ ต้องโดนแฉนะคะ
แต่ตนหวังว่าทันตแพทย์หญิงหนีทุนคนนี้จงใจไม่กลับมาทำงานใช้ทุนอย่างน้อยผู้ชาย
ตรงนี้ค่ะไม่ไหวค่ะต้องออกรายการแฉค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ กลับไปเมืองไทยมันก็โดนป๊อกค่ะ อย่างเงี้ย
มหาวิทยาลัยก็น่าจะตรวจสอบหารือ
เนาะมันไม่ไหวอะค่ะนี่น่ะ
กันผ่านระยะการลาออก ทำไมไม่เอาเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการลาออกมาแสดง
คนอื่นต้องมารับผิดชอบต้อง 2 ล้าน3ล้านอย่างเงี้ยโอ้ไหวไหมสงสารนะคะตรงนี้
สุดท้ายก็อยากเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐเช่นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
เขามีจำนวนทั้งหมดนักเรียนทุนเห็นในข่าวบอกว่า 5,000 นะคะ
หรือแม้กระทั่งเอกชนอย่างสภาทนายความ
มี
ช่วยเป็นคนกลางเข้ามาตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับการลาออกจากมหิดลในครั้ง
ผิดสัญญาอยู่ 23แต่นอกนั้น 22 คนเขาก็มาทำการ
เพราะเชื่อว่า
สอนเพิ่มทำการชดใช้หนี้สินต่างๆส่วน
ผู้ค้ำประกันแล้ว คงมีคนแคลงใจ
ที่
ว่าทำไมมหิดลจึงไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องนี้ออกมา
ผิดสัญญาไป แต่มีอยู่คนเดียวคืออีด็อกเตอร์เนี่ยอีชะนีหนีทุนเนี่ยค่ะอีทันตแพทย์หนีทุนคนนี้ค่ะ
ทันตแพทย์เผด็จยังบอกด้วยนะครับว่าได้คุยกับทนายหลายคนเห็นว่า
ไม่ทำการใดๆทั้งสิ้นค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลน่าจะฟ้องล้มละลายทันตแพทย์หญิงหนีทุนคนนี้ได้ตั้งนานแล้ว
เพื่อประสานให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาตรวจสอบการเดินทางเข้าประเทศนะคะแต่ปรากฏว่าก็เพิ่งจะมาดำเนินการในตอนนี้ซึ่งคดีก็จะหมดอายุความแล้ว
แล้วก็ข่าวก็บอกว่าเขาได้การทำการฟ้องล้มละลายไปเรียบร้อยแล้ว 1 ปีเอาแล้วอีหมอเข้าเมื่อไหร่ทำไมไม่โดน
ถ้าฟ้องร้องไปก่อนหน้านี้ก็อาจจะจับตัวทันตแพทย์หญิงคนนี้ไว้ได้แล้ว
โอ้ยเหนื่อยค่ะ คุณจะมามีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นมันไม่ถูกต้องนะคะ ตรงนี้สามัญสำนึกรักบ้านเกิดด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามึงได้ทุนมามึงไม่อยากจะกลับไปสอนมึงก็ต้องเอาเงินไปชดใช้หนี้สินที่เขาส่งกันมา เข้าใจว่า 8 ล้านใช้ไป 8 ล้าน 10 ล้าน แต่ถ้าผิดสัญญานะคะเขาก็บอกไว้แล้ว คุณก็ต้องจ่าย 30 ล้านเนาะใช่ไหม เออ you ก็ต้องยอมรับตั้งแต่ตอนที่ you จะมานี่แล้วฉันบอกว่าฉันใช้แค่ 8 ล้านจะจ่ายแค่ 8 ล้าน บ้าเหรอ สัญญาก็คือสมมุติถ้าคุณผิด contract คุณจะต้องจ่ายส่วนต่างตรงนี้ เพราะคุณไม่ได้กลับไปใช้ ไม่ได้ไปทำประโยชน์ให้กับประเทศเกิดของตัวเองไงตรงนี้ขอพูดนิดนึงเถอะนะ ไม่ได้อยากจะเสือกไม่อยากจะอะไรแต่คือว่าเกลียดคนอย่างนี้จริง
ส่วนเงิน
ๆนะคะ
นะครับพี่
ไม่ชอบค่ะ
ก็จะทำสัญญาเงินกู้ให้พี่นะครับ สัญญาตรงนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผลบังคับต่อหนูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ก็อยากจะรู้ว่ากฎหมายจะทำอะไรนางได้บ้างนะคะ ตรงนี้เขาได้ข่าวว่านางก็เป็น citizen แล้ว แต่ก็
บังคับหนูอยู่แล้ว โอเคถ้าทำอย่างนี้นะผมสบายใจ
ถอยนะอย่างเงี้ยเออ แล้วก็เห็นข่าวว่า
แบบนี้เป็นคุณ
ทางนักศึกษาไทยในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่นางได้เรียนอยู่ได้จบมานั้นนะคะ เขาก็ได้ทำการแปะกระดาษสุดฤทธิ์ค่ะว่านางหนีทุน เออ ตรงนี้นะคะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ จะให้ใครเซ็นค้ำประกันแล้วก็อย่าทำให้คนพวกนั้นเขามีปัญหานะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะหนีคุณก็อย่าให้เซ็นให้ครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะเซ็นค้ำประกันนะคะ อย่าสร้างความเดือดร้อนนะคะ อย่าไปมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ Love you guys ค่ะ
จับเขาได้แน่นอนครับเพราะเขาเข้ามาเมืองไทยตั้ง15 วัน